Copy. Where's F B I on this?
F B I's an hour out.
ครับแนบแทบโต๊ะกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ไม่รู้จะมาเล่น Call of Duty Modern Warfare สองพันยี่สิบสอง ครับผมในภารกิจที่ สาม แล้วนะครับผม
Parece que cruzaron
ตอนนี้เราอยู่กับเมืองเม็กซิโกนะครับผม
Alright, Watcher.
Alejandro, do not let Hassan cross the border.
กับ อาลฮันโดโอ้เรียกยากอะชื่อเม็กซิกันเลยเราก็ไม่ค่อยคุ้นเนาะปกติเราจะคุ้นชินกับภาษาอังกฤษภาษาอะไรอะไรนะ รัสเซียแล้วก็เยอรมันใช่ไหมอันนี้ก็คือมาเม็กซิโกเรียกโอ้โห เรียกไม่เป็นเลย <laughs> เม็กซิโกเม็กซิกันอะไรเงี้ยโอ้โห เนี่ยกราฟิก bug อะผมผมขอรีเกมได้ไหม
Hacia el norte.
เดี๋ยวขออนุญาตรีเกมนะครับผมมัน มัน รับไม่ได้อะ จริง
Into a surveillance drone.
ๆกราฟิก bug เนี่ย bug อยู่ไหม โอเคหาย bug แล้วนะครับ หาย bug แล้วโอเคสีปกติแล้วนะครับส่องไฟฉายแล้วแม่งสีชัดเจนนะครับ ไอภารกิจที่แล้วโอ้โหแม่ง bug นะครับ กราฟิก bug รับไม่ได้
Antes de que crucen.
โอเคเดี๋ยวปิดไฟก่อนไอ
Muro está adelante.
ไออาเลจันโดเอออาเลจันโดจัดการนะครับผมเปิดไฟ
Irán.
เปิดไฟหางูหาอาหารไม่ใช่แล้วไม่ใช่เกมนะ Survival
Veo a cuatro vándalos. Cambiamos la estrategia.
อันนี้กำแพงอันนี้อยู่ในขอบแดนเม็กซิโกเลยนะครับผมกำแพงนี้
Acaba de cruzar.
ข้ามอเมริกา
No lo podemos perder.
ลุย ไอ้แม่งไม่ตายอีกโอ้โหนี่ขนาดยิงสองเม็ดแล้วเนี่ยมึงแอบไส้กรอบปะเนี่ย
Target crossed.
ผู้ต้องหาอยู่นี่
Move. We're pursuing.
Colonel, that's not advisable.
อาราสมัน
You have no authority or assets in the area.
I know.
กูจะเอาดินน้ำมัน
F B I and contact local P D.
ไปข้ามเข้าอเมริกาแล้วตอนเนี้ย ว่ามาเจออะไรไหมมีแต่ฮอ
Negativo. Se fue corriendo.
กับควันโง่ๆที่แม่ง
Vamos a perseguirlo.
โอ้ยหมดคำพูดกับกราฟิกเกมนี้ สองพันสิบเก้า ผมปรับ low นะแต่ว่ามันไม่หนักขนาดเนี้ยแต่พอมาภาคนี้ปุ๊บโอ้ยหนักเลยเวลาปรับภาพ low อะ ปรับภาพ medium ก็เหมือนเดิมนะครับต้องปรับระดับ ultra นะครับผมมันถึงจะหายนะครับซึ่งคอมผมก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
Hassan tiene más amigos aquí que nosotros.
ไป วิ่งเลย
Atento.
วิ่งก่อนเปิดประตูก่อนนะครับ ถ้าจะให้เพื่อนเปิดประตูก็โอ้ยช้านะครับลีลาเพื่อนลีลาไปลุย
Por aquí. Vamos.
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
Por acá.
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ let's go let's go เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับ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  กลับเลยกลับเลยภาษาอันนี้ผมเล่นต่อเลยนะครับผมว่าเนี่ยสังเกตได้เลยไอภาษาปุ่มเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนยังเป็นภาษาไทยอยู่เลยนะครับผมเดี๋ยวว่าจะรีเกมนะครับผมเดี๋ยวจบภารกิจนี้เดี๋ยวรีเกมหน่อยนะครับ ภาษายังไม่ได้เปลี่ยนเลย <laughs> กูแอบงงเลยพอเจอภาษาไทย
Ábrela.
เนี่ยมันยังเป็นภาษาไทยอยู่เลยผมยังเล่นต่อเลยเนี่ย ถ่ายให้จบเลยนะครับ Let's go ไอ้น้อง
Párate en la puerta. Hay gente que vive en estas casas y nosotros no somos de aquí, güey.
มี คนอยู่ในบ้านนะครับผม ระวังตัวด้วยทำอะไรก็ระวังหน่อย
Special Forces!
Special Forces!
Special Force เว้ยหน่วยรบพิเศษครับหน่วยรบพิเศษครับเฮ้ยพี่ซีด
Drop your weapon.
<laughs> เฮ้ย
Get the fuck back now!
สวัสดีครับพี่ซีดหน้าแม่งก็คล้ายด้วย
Where did they go?
เสื้อสีฟ้าด้วย <laughs> พี่ซีดใน Modern Warfare <laughs> ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกผมนึกว่าพี่ซีดนะเนี่ย
Watcher, we're at the corner of Flores. Stasha.
แม่งหน้าคล้ายมากเลยโค้งหน้ากับทรงผมเนี่ย
Copy. I've got local P D coming your way.
แต่ทรงผมแค่มันคล้ายๆเฉย มาละ
Suyes el cartel.
ตายยัง อืมชนขนาดนี้อ่ะระดับยากสุดนะครับผม Realist นะครับผมระดับยากอันเนี้ย ผมลืมบอกเราเล่นระดับยากสุดนะครับเปิดให้ดูเลย เป็นไงบ้าง ดูเงาดิเงาเพื่อน อุ้ยเฉียวหน้าแล้วมาติดอย่างนั้นเนี่ย เช็ค ลูกสองไม่ได้แดกอย่าวิ่งเข้าอย่าวิ่งเข้าเห็นเด้อ ตายไหมหมดยัง หัว
Despejado.
ล่วงเคลียร์ let's go
Despejado.
Mira, se fueron por ahí. ¿Estás bien?
เข้าไป
Ni un rasguño.
เปิดก่อน
¿Tú?
เข้าก่อนได้ก่อนนะครับ ผม
Estoy listo, güey.
บอทมันช้าถ้าจะให้บอทเปิดอะถ้าจะให้เพื่อนเปิดมันมันจะลีลานะครับผม ถ้าเป็น Modern Warfare ภาคเก่าๆเนี่ย
Puede que Hassan esté solo.
เวลาเราตามเพื่อนเนี่ยมันจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไร
Pero no por mucho tiempo. Special Forces, get down!
Especiales.
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
Get the fuck out of my house!
หยุดเลยหยุดเลย
I'm not here to hurt you. I'm looking for someone.
หมอบก่อนหมอบก่อน
Erika, no los pierdas de vista.
อย่าทำอะไรโง่ๆนะ เว้ย
The man who came through here,
อื ม
where is he?
Hey, hold it!
Yesenia!
อย่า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 
Hands up.
Hey, hey!
อย่าขยับอย่า ขยับอย่าขยับ
Don't fucking touch her!
อย่าขยับอย่าขยับ
Don't fucking move. Answer the question.
Outside! He, he ran to the stash house!
On the right, I said hands up.
เฮ้ย
Which one's the stash house?
อโลจาน
Blue.
เรียกอโลได้ไหมเนี่ยไออโลแม่งเร็วๆหน่อยดิ
Okay, you got what you want.
แม่งมันจะไปหยิบปืนแล้วเนี่ยเฮ้ย
Now leave!
ลีลาวะอ่ะคือมันอย่างนี้คือถ้าเป็นภาคเก่าๆ Call of Duty เวลาเราวิ่งก่อนเนี่ยเราเราจะไม่ได้เปิดก่อนใช่ไหมพวกประตู ประตูอะไรเงี้ย
You should think about moving.
เออแต่ภาคเนี้ยเขาแก้เขาเขาทำให้แล้วว่าเออยังไงมึงก็ต้องวิ่งนำอยู่แล้วมึงรีบร้อนอะไรประมาณเนี้ยเขาทำปุ่มให้เลยอ่ะเปิดก่อนได้ก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
Rodolfo, vámonos.
แต่ภาคเก่านี่คือต้องให้เพื่อนเปิดนะครับ
Entendido.
Chota local. Llegó el Asphalt.
จรวดมา แอล เอส พี ดี แอล เอส พี ดี ไอ้น้อง
Do exactly what I say or I'll fucking shoot
เซิร์ฟซีซัสโล พี
Tú haz lo que te dicen.
Understand?
Nosotros lo arreglamos.
บ้าน ซี เจ เนี่ย
Step forward to me! I want to see empty hands above your head!
เร็วๆๆ อย่าบั๊กเด้อ
I will shoot you if I have to.
ตรงนี้ผม เคยบั๊กหลายรอบแล้ว
Do what I say or I will put you down!
นะครับ เร็ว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  เอาเกมบั๊กเหรอ
You fucking deaf! Walk toward me and keep those hands up!
If you don't comply, you'll fucking regret it.
เนี่ยเกมบั๊ก อีก
Walk forward!
โอ้ย โอ้ยอันนี้ผมปวดหัวจริง
Do exactly what I say or I'll fucking shoot you.
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
Solo haz lo que te dicen.
Understand?
Nosotros lo arreglamos.
วางปืนวางปืน เกมบั๊กอีกอะ
Step forward to me.
ปกติมันพอไปเดินจุด
I want to see empty hands above your head.
นั้นปุ๊บมันจะ เดินเข้าไปหาตำรวจไงอันนี้มันไม่เดินเลย
I will shoot you if I have to.
มันนิ่งไป เลย
Do what I say or I will put you down. You fucking deaf! Walk toward
I'm Colonel
โอเคหายบั๊กแล้ว
me and keep those hands up!
Alejandro Vargas of Special Forces. We're after a known terrorist.
Gomez, hold up.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแหมแม่งจะล็อกอย่างเดียวให้ได้เลย
These are her guys. Hard to tell you boys apart from cartel. Where's your suspect?
ตำรวจ แอล เอ ไม่ใช่ แอล เอ พ่อมาแม่งลูกหัวปีมาแล้วปืนปืนไม่ไหวปืน อาร์ พี จี ด้านบนเร็ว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  เฮ้ยพ่อมาแล้ว
¡Muévete, vamos! Vienen dos más. Dispárales cuando se acerquen.
จุ เร็วเร็วเร็วฟื้นเลือดฟื้นเลือด ตรงนี้มันบั๊กอะ ปกติจะ cover ตรงนี้ได้ เนี่ยปกติมันจะตั้งปืนตรงนี้ได้ แต่มันตั้งไม่ได้แล้ว
Encárgate del interior. Yo bloqueo las salidas.
อัปเดตมาเนี่ยตั้งไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนมันตั้งได้แต่ตอนนี้มันตั้งไม่ได้แล้ว ไม่รู้เป็นอะไร ขอ เอ เค หน่อย
Entra. Yo me encargo de la parte de afuera.
ลูกก็จะหมด ลันทดจริงๆทหารกูนี่
Entrando.
อืมทำอะไร ทำอะไร อ่ะชาวบ้านเหรอ วางไงนะมึงวางไงนะ ซ้ำก่อนอันนี้มันดิ้น เคลียร์ ไปเคลียร์ เฮ้ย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 เชี่ยเหลี่ยม ว่าแล้วมันต้องเหลี่ยม ปกติผมจะยิงทิ้งนะผมแต่พอมาถ่ายคลิปครั้งนี้คือผมจะไม่ยิงทิ้ง กลายเป็นว่าแม่งใจดีเฉยเลย
Vamos para el segundo piso. Cuidado con los enemigos.
ตาย เอาเปิด ว่ามา เก็บหนึ่งเก็บไม่ทันว่ะเฮียโดนโขกสัตว์กับดัก เฮียแม่งโคตรแลกเลือดอะบอกเลย ปกป้องเจ้านายนะครับคนคนเดียวอะ จอดพวกอิหร่านนะครับผม
Burn everything.
เผาทุกๆอย่าง ไม่ไฟแล้วผมนี่ไงฮาซาบัน
Do you know who I am?
You're a terrorist, pendejo.
ฮาซานโอเคไม่ฮาซานไปเรียกฮาซามัน
I'm a soldier.
ผมก็เป็น ทหาร
And I am here to fight.
ฉันมาที่นี่เพื่อต่อสู้
No.
อย่า
Let him burn as you burn burn.
ให้ฟอร์มมันค่อยๆเผา โขกซ้ำอีกปืนแม่งโขกจนอิ่มไหมเนี่ยแม่งออกไปแล้ว เป็นการอำพรางคดีที่แบบว่า <laughs> เนียนมาก
No, coronel.
เร็วๆหน่อยดิเว้ย
No puedo salir.
แม่งลีลาวะ
Escúchame, Hassan se fue. Lo están moviendo para afuera.
ฮาซานไปแล้ว ลูลีกูกำลังไปช่วยมึง
Algo está cruzando el Atlántico. Hay un barco entregando algo.
ร้อยโทเฮ้ยมาช้าว่ะช่วยหน่อยเร็ว
¡Fuerza, compa!
มาเลยน้อง <laughs> ไปไปเลยเฮียก็จะมาช่วยแม่งถึงว่าจะทิ้งไปแล้วแต่จริงๆไม่ทิ้งหรอกนะมันเป็นสไตล์ Call of Duty มันต้อง เล่นอะไรอย่างนี้นะผม
Hassan was taken back into cartel protection in Las Almas.
ก็ประมาณ นี้เลยนะครับผมขอจบคลิปภารกิจเอ้ย ขอจบภารกิจเพียงเท่านี้ครับผมไปเจอกันภารกิจหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด
Mexican Special Forces confirmed Hassan is moving something sizable towards the U S.
แชร์แล้วก็ Subscribe ครับผม ถ้าผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์
The cargo could be containers housing missiles.
มาได้เลยนะครับโอเค ทุกพี่กันเจอกันคลิปหน้า
We don't know how many,
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
and we don't know the targets.
To find out,
อย่าลืมไลค์และ Subscribe ได้เลย
we need to capture Hassan and bring him in for interrogation. We'll send Soap and Ghost to link up.